KUSAC Adventure ตอน มหากาพย์คัมภีร์มาร เปิดตำนาน6เซียนจอมยุทธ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  ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหุบเขาหมื่นลี้
手那流星弯月刀，喊着响亮的口号，前方何人报上名？有能耐你别跑！我一生戎马刀上飘，见个英雄弯下笑蛮腰，飞檐走壁能飞多高？我坐船练习水上漂。啊，林子大有好多的鸟。啊，做好事不让人知道。啊，是是非非惹人恼。啊啊！江河湖泊浪滔滔，看我浪迹多逍遥。谁最难受谁知道？天下第二也挺好，风和雨来都刚好。谁比我的武功高？大笑一声地动山摇，江湖危险快点儿跑！
มีเซียนทั้งหกคอยปกป้องมานานนับร้อยปี
我骑着小毛驴，身后背着弯月刀，降龙十八掌是练会了第一招，打得过就打，打不过我就跑。武林争斗是是非非，恩恩怨怨何时了？咱们身体较小。
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกัน
พวกเจ้าเป็นใครกันน่ะ
ข้ามีนามว่าซ่งแชจือ ข้ามีนามว่าฮึงทีเจีย
ข้ามีนามว่า เตี่ยวเมี่ยง
ข้ามีนามว่า ลู่เสี่ยว
ข้ามีนามว่า เสี่ยวเจียว
ข้ามีนามว่า กวนอูเอง
พวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก จนกระทั่งวันหนึ่ง เซียนทั้งหกได้หายตัวไป วันนี้หกเซียนไม่อยู่ ในที่สุด เป็ดก็ไม่ของข้า